สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card นะคะ EP ที่ 125 ลูกค้าจะเพิ่มไหมอธิษฐานแล้วก็เลือกกองไพ่ค่ะ กอง 1 กอง 2 กอง 3 กอง 4 กอง 5 นะคะ กอง 1 นะคะ ได้ไพ่10เหรียญนะคะ เหมือนจะเป็นธุรกิจกงสี หรือไม่ก็เป็นห้างสินค้า เป็นโรงงาน เป็นสายการบิน หรือว่าเป็นโรงพยาบาลหรือธนาคารก็ได้ มองว่าลูกค้าเนี่ยที่มีอยู่แล้วจะอยู่กับเรานานๆมั่นคงนะคะ อาจจะมีเพิ่มแต่มันเน้นลูกค้าเก่าอยู่กับเราไปนานๆนะคะ แต่ก็เพิ่มแน่นอนค่ะกองหนึ่งนะ กองที่2อันนี้นะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด หรือว่าเป็นงานออนไลน์นะคะ มองว่าลูกค้าจะเพิ่มแบบเขาเรียกว่าแบบก้าวกระโดดนะคะ แบบ up up ก้าวกระโดดนะคะ เพิ่มขึ้นแบบรัวๆนะคะ กอง2ดีใจด้วยค่ะ กองที่3นะคะ เหมือนจะเป็นอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับอาหารการกิน หรือว่าเป็นเกี่ยวข้องกับความสุขความสบายใจ งานปาร์ตี้รื่นเริงอะไรแบบนั้นนะคะ ลูกค้าเขามีความสุขเขา happy ก็จะเพิ่มค่ะ กอง3นะ กองที่4ได้ไพ่6ดาบเหมือนจะยังเงียบๆนะคะ เงียบซบเซาอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าเงียบไม่เพิ่มนะคะ กองที่6ค่ะ เหมือนคุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะเพิ่มตามโปรเจกต์ของคุณ ก็ครบแล้วขอบคุณมากๆค่ะ